อ่า
อยู่อยู่ได้ละอยู่ได้ละอีกแล้วอยู่ได้
เอาไม่ใช่มันจำลองการเป็นหมาป่า
เฮ้ย
นายกลัวผี
intro อ่ะ
Roblox นายออกจากแก๊งเราไปเลย เอาแล้ว โอ้ยนี่มันพระรามเก้า
อะไรมัน
ไม่รู้กูคนใต้กูพูดไปงั้นแหละ
ปิดตาละกูปิดตาละกูปิดตาละ
มึงปิดจ้า
เออใช่ใช่ไม่ไอ้นี้
กูปิดด้วย ปิดด้วย
ไอ้ไอ้ไอ้นี้อยู่ที่เกษมสันต์เว้ยเกษมน้ำเพชร
อ๋อแหลกด้วยเหรอ
อันนี้มึงมั่วหรือมึงจริงกูเชื่อมึงได้ไหม
อันนี้จริงอันนี้จริง
อันนี้เขาถ่าย
กูรู้แล้วมึงโม้
อยู่โซน
จริงๆมาเลย
ใช่ไหม
อุทัยธานี
เอาแบบไปถ่ายมาเลยเนี่ย
อันนี้อันนี้จริงคือโกหกอันนี้จริงคือโกหกแน่นอน
เดี๋ยวตุ๊กตาหมีตัวโปรดมาแป๊บนึง เมื่อก่อน
เอาเอามาก่อนเหรอ
กลัวหกโมงเย็นหกโมงเช้าเหรอหก P M หกโมงเย็นนั่นแหละ
สีแล้วสินะเนี่ย
เฮ้ยเอา
ได้
โอ้โห
วะ
วันนี้ได้อยู่ช่วยงานโรงเรียนเย็นเลยนะเนี่ย
ตัวเอกว่ะ มีเสียงภาคด้วย
โอ้แสดงว่าไม่ใช่ยุคโควิดแน่นอนมีงานกีฬาสีแบบนี้กูแค้นพูดแล้วกูแค้น
เสียงหล่อจัดอะแบบฮาฟูเลยอะ
ครับพูดจริงอาจจะกรี
อุ้ย
ขอบคุณมากค่ะนักเรียน
โอ้โห
ไอ้เหี้ยครูอะเนี่ย
ครูกลับก่อนนะคะ นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะหกโมงแล้ว
ครับ เอาจะหกโมงแล้วอาจารย์
เสียงครูเหนื่อยนะ
อุ้ยครูก็สวยอยู่นะถ้าถ้ามองมุมข้างอะ
โอ้
ไม่ให้ไปมองตรงข้างหน้านะ
เราไม่รู้
มาละ
เอ้ยมาแล้วเราเป็นเด็กนักเรียน
ลืมแท็บเล็ตไว้บนห้องหรือเปล่า
อุ้ยลืมแท็บเล็ต แล้วห้องกูอยู่ไหนเนี่ย
ต้องรีบขึ้นไปเอา
ไอ้นี่มันรวย
บ้านแล้ว
ห้องอะไรมียันแปะเอาไว้ด้วย
แท็บเล็ตแท็บเล็ตอยู่ไหนวะ
เด็กม สี่มีแท็บเล็ต
ไล่หาเลย
มันบอกว่าเยอะมาบนห้อง
ห้องไหนอะชั้น
ต้องอยู่ชั้นบนปะ
ชั้นสามเหรออันนี้ชั้นอะไรชั้นหนึ่งวะ
นี่ชั้นหนึ่งอยู่ดีนู่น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 
ไหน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 
มานี่มานี่เห็นเห็น
ไหนไหนไหน
เห็นปะ
เห็นแล้ววะ
น่ะน่ะเห็นนะขาวขาว
อ๋อนู่นนู่นเออว่ะเกมทำมาดีเว้ยเราไม่ต้องเสียเวลาเดินค้นหาละ เอ้ยนี่ไงทุกคนมาเอาแท็บเล็ตเร็ว
ไปอยู่
นี่เราอยู่ห้อง
ใช่
มหกทับ
ไอ้
โอ้
หนึ่ง
เข้าไปไอ้
ยว่ามัน
เปิดประตูเลย
นี่นายนายเราให้มันเข้าไปคนเดียวดีกว่า
ถามจริงเถอะไอสัตว์ในยุคสมัยที่มีแท็บเล็ตทำไมเราถือเทียน
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ว่าแต่
เอ้ยนี่ไงนี่ไงเด็กชายดิวเนี่ยแท็บเล็ตของนายลืมไว้อ่ะเนี่ย อ้าว
โอ้ยขอบคุณมากนาย
เฮ้ย
อ่
โฟร์มดอ้าว
อะไรอะไรวะใครปิดประตูอ่ะ
า ปิดประตูดิ
เฮ้ยใครเปิดวะ
โอ้โห
ปิดดิ
เปิดทำไมวะเอ้ย
รำคาญ
เอ๊ะมันเป็น reset อ่ะ
โอ้สวัสดีครับ
อ๋อครูอาจารย์
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
เออ
อ๋อผมลืมแท็บเล็ตเหรอครับครู
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยครูเป็นไรอ่ะเต้นแอโรบิกเหรอ
เฮ้ยคุย คุยโลจัด
โอ้ย dance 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 with my hand hand hand
เออโอ้ครู
เรื่องกู อยากกลับก็กลับไง
กูเห็นยันหรือเปล่า เห็นยันหรือเปล่า
ไปแล้ว
เออ
เอออย่าเข้ามา
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
มึงจะต้องหลอกกูเล่นแน่ๆเลย
กูถามจริง
เอา
มึงพูดว่านี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ยเหรอ
ระดับอะไรเนี่ย
กระดาษอีหยังวะ
ไอ้เหี้ยกดสิบก้อนหรือเปล่ากดสิบก้อนหรือเปล่า
กดเอาตัวรอดจากผีครูสมศรี
เอ้ยมีคู่มืออย่างนี้เลยเหรอ
สิบวิธีเอาตัวรอดจากผีครูสมศรี
อ่าห้องนี้แบบมียันจะปลอดภัยนำเศษผม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ว่าเอ้ยครูสมศรีจะเล่นเราแล้ว
ผสมตะปูไปเผาโอเค อย่างแรกเลยเรานี่เผาเหรอหรือไง ห้องนี้มีไหม
ในในกฎสิบข้อที่เราให้อ่านนะ เอาเมื่อกี้อ่ะกฎสิบข้อ
มีมีมีสองข้อมีสองข้อมีสองข้อ
มีสองข้อ <laughs> สิบข้อเลยเหรอ เปิดประตูไม่ต้องห่วงทุกคน
กฎสิบข้อเมื่ออยู่หลังโรงเรียนตอนเที่ยงคืน
เฮ้ยปลอดภัยเว้ยออกมาออกมา
แล้วหกโมงเย็นที่ไหนมันมืดขนาดนี้วะ
ว่าแล้ว
เราต้องหาเส้นผมคุณครูอ่ะตอนเนี้ยหาเส้นผมแล้วก็หาไฟแช็กมาเผา
ภาคใต้เนี่ยเลย
เส้นผมกับตะปูเหรอทำไมต้องกับตะปูด้วยวะ
เซฟ
เฮ้ยเสียง
เอาเล่นของไง
เออ
อ๋อเล่นของ
ของครับกู
เล่นไปเสียงใครกระซิบวะ เฮ้ยแอบอยู่ในตู้
<laughs> นี่ไงระบบแอบในตู้แบบที่ไม่ต้อง implement อะไรเลยเพราะว่าทำตู้เปล่าๆไว้
ไม่ต้องเขียนโค้ดอะไรเยอะแยะ ห้องนี้ไม่ปลอดภัยหรอไม่มียันเนี่ยเปิดไม่ได้ด้วย เอ่อ
ผมนำเลยผมนำเลยก็ไม่นำเลยสิครับ
เราเราต้องหาห้องที่มียันเว้ยเราถึงจะปลอดภัยอ่ะ
โอ้ กลัว
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ มันดูเด่นมากเลย อะไรวะ
ห้องที่แล้วก็มีนะ
กด
พันทองไงพันทองไง
อุ้ยนี่ไงเส้นผมอ่ะ เก็บเลย
ไหนไหนไหน
นี่นี่นี่มันโคตรมืดเลยเก็บแล้ว
เฮ้ยแต่ยันสีแดงปลอดภัยนี่
ใช่ใช่ผีเข้ามาไม่ได้เว้ย
อ่า
ถ้าตามแบบกฎที่มันอธิบายไปแล้วนะ
อาจจะเกรียน
แค่นี้แค่นี้ก็ปลอดภัย
อาจจะอาจจะเป็นครูสม
โอ้
ครูสมศรีอาจจะเป็นคนเขียนกฎ
โอ้ ไอ้เหี้ยกูคิดเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้โคตรน่ากลัวเลย
โอ้ ยครูเร็วไปเปล่าครูเร็วเกินเดี๋ยวครูเดินเร็วเกิน
เมื่อกี้ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ใครใครปิดประตูวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้เดี๋ยวพี่ให้
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เดี๋ยวปิด ไปดูไปดูครูปะ
ปะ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 ไปดิ
โอ้ยคุณเร็วเร็วเร็ว
ใจแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตาเอ๋ ไปแล้วเว้ยไปดูฝั่งนี้ดีกว่า
ไปแล้ว
ยังไงเราไปฝั่งนี้เลยแล้วเราโดนดันดินี่
เอา ปิดหมดเลยวะเดี๋ยวเราต้องไปชั้นล่างแล้วว่ะ
ทางตัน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 
โอ้ รีบเข้าตู้เซฟห้องเซฟ
กระห้อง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 
เปิดเลยดิว เราต้องรอครูขึ้นมาก่อนหรือเปล่า ครูมาแล้วครูมาแล้ว โอเคโอเคครูเห็นครูเห็น
rotation เฮ้ยไอ้เจ๊คิดเหมือนกันอีก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คิดเหมือนกัน
เฮ้ยมึงทำอะไรอะมึงวางแผนทำอะไรกันอะ เอ้ย
คิดเหมือนกันอีกเป็นโถเอ้
เฮ้ยมึงเครียดด้วย
ยอดเลย
เดี๋ยวไปไปแล้วครูลงไปชั้นล่างแล้วเว้ย เราน่าจะรอดแล้วล่ะ
เออจะได้ป่ะจะได้
ค่อยๆตามลงมา
เราคิดเหมือนกันเรา เรา action พร้อมกันเลยว่ะบ้าจริงโคตรเหี้ยเลย
ชั้นสอง
นั่นน่ะพอดีเป๊ะเลยอ่ะพอดีเป๊ะเลยอ่ะ
หาประตูเร็ว
เออพอดีเป๊ะเลย
เออไม่ใช่ประตูนี้ไม่ใช่เหมือนกัน
หาห้องที่มียันอ่ะ
ห้องขี้
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เอาเดี๋ยวอยู่คนเดียวแล้วเดี๋ยว
ห้องนี้มีอันห้องนี้มีอันห้องนี้มีอันห้องนี้
ดิวอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวห้องพักครู
ห้องพระครูชิบหายชั้นสองเหมือนกันไหมเนี่ย
ชั้นสองเหมือนกันนี่นี่นี่เห็นแสง
ชั้นแรกชั้นแรกชั้นแรกไปไปไปวิ่ง
โอเคโอเค
แดนเห็นไหม
วิ่งวิ่ง
ไปไปหาดิวดีกว่า
วิ่งเลยวิ่งเลยผมวิ่ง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 
ได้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 กำลังไปกำลังไปห้องนี้มียันใช่ไหมดิว
ไอ้ตรงนี้มีสีแดง
ไหนวะห้องไหนมี
นี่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 ตะปูตะปูตะปู
ไหนไหนไหนโอเค
เอาไปเผาเอาไปเผาที่ไหน
หยิบ
เออไปเผาที่ไหน
น่าจะชั้นหนึ่งนะคิดว่ามันมันมีแบบไฟอยู่ในห้องพะโลงอะห้องพะโลงน่าอยู่ชั้นหนึ่งทำไมเสียงมันอยู่ใกล้วะ
เออ
มันอยู่ไหนอะ ไปดูดิ
เอ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อ
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้ยอย่าว่าไปครูแม่งดูแมนยังวะเชี่ยเอาวะเส้นผมผิวสวย
เป็น character เหรอ ฮะไอโรเป็นครูเหรอ
เฮ้ย
Shut up เฮ้ย เอ้าครูมาแคมป์อะไรเนี่ยเฮ้ย
ทำไมไม่ไปสักทีวะ
ไม่ได้นะทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ
เออ ขี้โกงนะครับ
เออไม่ได้นะ
โอ้โห
เฮ้ย ไปดิ
สมมติ
ต้องปิดก่อนปะ
เฮ้ยมันมันไปดิ
เราไปแอบแอบในห้องเลยแอบในห้อง
แล้วทำไมห้องนี้มีห้องประตูเดียวเนี่ยไปแล้วเหรอ เฮ้ย ฮัลโหลอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเข้ามา มันเข้ามา มันเข้ามา แล้วกูโดนแล้วไงดิวไหนห้องนี้มียันวะดิวไปตรงนี้ไปตามมาตามมาตามมา
นี่นี่ เราไปปิดประตูห้องมีไอ้ห้องที่ครูอยู่ปะ
ได้ได้ได้ ห้องนี้เหรอ อันนี้มันห้องน้ำนี่หว่า
ใช่ ห้องซ้ายห้องซ้าย
ไอ้ครูครู
ห้องน้ำยิงกูมาแล้ว
เฮ้ยมาได้ไง
ครูออกมาแล
มาได้ไงเอาแย่แล้ว
้ว
ปิดประตูเปิดประตูเข้าไป
กูตาย
ไอ้ดิวตายเออ เดี๋ยวมันเข้ามาในห้องน้ำเลยเดน
ลืมไปว่ามันไม่ได้ยินเสียง <laughs> ไม่มีไม่มี
ไม่มีไหมโอเคดิวตายดิวเกิดใหม่ใช่ไหมดิว
ไม่ได้เข้า ออกทีเดียว
เกิดใหม่เกิดใหม่เกิดเกิดที่ด้านบนชั้นสามชั้นสามชั้น
อยู่ชั้นเลย เอาชั้นสาม
เนี่ยตรงนี้ก็มีตัวหนึ่งเนี่ย
สองตัวเลยเออ
อ๋อมันมีหลายตัวดิ
อุ้ยอุ้ยไอแดนไอแดน
เออมีหลายตัวมีหลายตัว
ไอแดนโดนแล้ว
เอาไม่ใช่ตัวเดียวกัน
ดิววิ่งดิววิ่ง โอ้ยอ้าวโอเคแล้วห้องนี้มีปะเหมือนได้ยินเสียงนะ
มันแล้วตายกันหมดเลยเหรอ
ไม่ไม่ตายไม่ตาย
ไม่สมมติเดินมาสมมติเดินสด
รอดมา ไอ้เหี้ยแบบ <laughs> ผีแม่งวิ่งเข้ามาจ้วงคอยแดนตายเลย ตุ๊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 
ไปไปเราไปเคลียร์กันรอบ
โอดิจัง
ๆถ้า
เซเซชอตโตมาเตเซเซ
กูสวยขึ้นมา อ้าวอีมาเดี๋ยวบอกอ้าว
ไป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 
เดี๋ยว มันไม่เหลือชั้นสอง
ผีไปนู่นแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปชั้นล่างกันด้วยมันขอเส้นผมก่อน
ผมไปเก็บของกันเลยเออไปไปไป
ทำไม
ไปรีบไปรีบไปรีบไปเว้ย
ดีนะซีนี้ไม่น่าเยอะอยู่
ห้องห้องใต้บันไดห้องนี้ใต้บันไดเว้ยเข้ามาเข้ามาปิดปิดประตูด้วยเพื่อความปลอดภัย
ดูปิดประตูปิด
นี่
เฮ้ย lighter lighter lighter
ประตู
อ่านี่ไงไฟแช็กเผาวะจุดนี้เหรอ
ไหนไหนไหน
เผาเผาแม่ง
อ่าแล้วก็เผา
เผาแม่งเออเผาแม่ง
อืมเผาแม่งเลย
เอ้ยกูติดบั๊ก
แล้ว
เผาอีกดิกรีด
มันกรีด
อ๋อ
ร้อง
ร้องวะ
นี่ไงนี่ไง
กรีดร้องหมดยังวะดิวเผายัง
เอ้ยมันต้องเผาเผาอีกสองชิ้นเผาอีกสองชิ้น
เรา
เราเผาไปแล้วนะตอนนี้ไม่มีแล้วเนี่ย
ไม่มัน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 ห้องห้องละอันไงก็
เราก็เผาไปแล้วเหมือนกัน
เออ
คือห้องนู้นเคลียร์แล้วเราไปห้องอื่นต่อ
อ่า
เหลือห้องบนอะดิที่เรายังไม่ได้หยิบมาหรือเปล่า
ได้แล้วก็เลยห้องนึงที่เรายังไม่เจอ
ใช่ห้องบนที่ตอนแรกเราหยิบมาแล้วเรามันไม่นับให้
ห้องนี้ป่ะได้ยินเสียง
ใช่
ฟีฟี
อ่าเจอแล้วเว้ย
โอ้โหเดี๋ยวห้องด้านบนเจอแล้วจะไม่เดี๋ยว
ได้ละ
เดี๋ยวครับ
งั้นเราก็ครบแล้วล่ะ
โอเคเดี๋ยวพวกเรารอบดี
เดี๋ยวลองเดินผ่านไปดิ
ไอเด็กเฮ้ย
<laughs>
ตายเลย
กลัวเลย
ได้อยู่ไหน
มันอยู่มันเราปิดประตูก่อนนะดิวมันมันอยู่หน้าบันไดขอเผาก่อนแล้ว โอเค
เดี๋ยวชั้นบนเลยมันตามมามันตามมามันตามมา
วัตชิ
สวยดิว
มันตามมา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 
เผาเลย
เดี๋ยวปิดประตูให้ปิดประตูให้
เบิร์นเบ
นี่ ติาย
ร์น
เอ้ยกระจอกเอ้ย
กรีดร้อง suffer
ทำอะไรอยู่คะ
มั่วสุมอยู่ครับ ตาย
ทำไมร้องแบบนั้นเลยอะร้องแบบทอมแอนเจอรี่อะ ร้องแบบทอมโดนตีตูดอะ
ไอ้ตัวแล้วโอ้กระจอก
เธอ
โอ้
ว่ะ
ไปแล้วใช่ไหม
เธอหายไปแล้วใช่ไหม
มันเปลี่ยนร่างแน่เลยเห็นภาพแล้ว
เราควรไปไหนเนี่ย
ไปบ้าน
ออกไปโน้นเหรอ
ไปบ้านพันโล
ไอ้ตรงนั้นมียันอ่ะเห็นไหม
เฮ้ยออกมาได้ว่ะสวย ว้าวตอนนี้เราต้องไปที่ไปหากาดอะไปหารปภ เอาเฮ้ยติดว่ะ
เออเออติดติดโอ้โห
ไปทางไหนเนี่ยเฮ้ย
เฮียกระโดดก็ไม่ได้อ๋อ
โอ้ยอย่าบอกนะเจอรุ่นพี่กำลังเล่นบาส
สนาม
โอ้ย
โอ้โหหมอกลงเหรอวะคุณ
กีฬา
โอ้มันเป็นงานหลอนอยู่เลย
ที่ไหนเนี่ยมึงอยู่ที่ไหนเนี่ยเนี่ยคนที่ไหนเนี่ยที่ไหนเนี่ยเรียนที่ไหนเนี่ยหกโมงเย็นไม่มีใครเล่นบาสเนี่ย
ไม่หกโมงเย็นแล้วก็มืดแล้วเว้ยหกโมงเย็นคือ
ฤดูหนาวเปล่า
เนี่ยดูดูท้องฟ้าดิ
แถวภาค ภาคใต้แน่นอนเนี่ย
ท้องฟ้าคืออะไร พี เอ็ม เหรอเออภาคใต้แน่นอนอ่ะ
เออ
เป็นยังไง
นครเราเดาเลย
สวัสดีครับพี่รปภ
นครชัวร์
เอายามยามไอ้ยาม
What's up guy
วิ่งมาหน้ากล้องเชียว
โอ้โหหน้าตา
เจอครูสมรศรีละสิท่า
ครูสมรศรี
ยามรู้ยามไม่ช่วยผมอ่ะ
หรือว่าอะไร เล่าให้ผมฟัง
เล่ามาดิ
ได้ไหมครับ
เร่งเสียงหน่อยละ
โอ้เสียงขาวจัดเลยอ๋อ
ครูเขาเสียไปเป็นยี่สิบปีแล้ว
อ๋อครูไทยยี่สิบปีแล้ว
โอ้โหใครมันพากวะ
แกเสียในห้องพักครูชั้นหนึ่ง
โคตรฮา
เห็นว่าโดนทำของมนต์ดำใส่จนตายเพราะไปลบหลู่หมอผี
เอ้ยโดนนำของว่ะ อุ้ย โอ้โห
ผ่านเพลงสวรรค์
เอานะ
ใครทำครูวะ
เวลา สิบแปดนาฬิกา
เฮ้ย ยืนตรงร้องเพลงชาติ
เอาตายเฉย
เอางี้เลยเหรอ
ฟังเพลงแล้วแบบ
ชอบมีคนเห็นแกตอนช่วงโพล้เพล้ตอน
ล้อเล่นล้อเล่นนะ อะไรเนี่ย
เปิดประตูให้ผมออกได้หรือเปล่าครับ
เออเปิดประตูได้ไหม
ปีนปีนดิ
กุญแจรั้วฉันเอาไว้ในห้องหมวดคณิต
โอ้โหรปภไม่พกกุญแจประตู
ไปเอากุญแจมาเปิดเองถ้าอยากจะออก
ยามเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้
ทำไมคุณถึงไม่ไปเอากับผมล่ะครับ
อย่าบอกกูกลัว
เออ
อยู่กับยามไหมนอนกับยามไหม
ฉันไม่อยากเข้าไปตึกพยอมทองตอนเวลานี้หรอก
มันกลัวดิมันกลัวแหละ
ก็ได้
คือนอนกับยามเหอะเชื่อเราจริงเราเป็นเรานะเราเราเรานอนกับยามตรงนี้แหละถ้ายามมันจะอยู่รอดปลอดภัยเราก็ต้องอยู่รอดปลอดภัย
โชคดีล่ะ
น่ะ
ดิวมันเป็นรั้วแบบนี้ด้วยดิวปีนไปก็อาจจะเจ็บนิดนึงนะแต่อาจจะคุ้มค่าที่จะปีนอยู่
เราว่าคุ้มอ่ะดีกว่าเป็นหมีผีอ่ะ
ไปไปกันดีกว่า
เนี่ยมันบีบคีบตรงนี้หยิบเหยียบขึ้นง่ายด้วยเนี่ยอะไรแบบนี้เนี่ย
รอดได้ปะ
โอ้ยตายแต่มันไม่อินโลเลยเนี่ยถ้าเป็นแดนนะ
ไออินโลไม่ทนอ่ะไม่ทนอ่ะกูไปแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ย
เนี่ย ไม่ไม่ไม่ใช่หมายถึงเนี่ยปีนตรงเนี้ยมีร่องเห็นนะ
อ๋อนี่ไงเออมีร่องเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ก็มีที่ มันไม่ได้เสียบสูงขนาดนั้นอ่ะโอ้ปีนสบายอ่ะแบบนี้อ่ะ
ไม่ไม่ไม่เนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้ด้วยซ้ำเนี่ยมาดูดิ เนี่ยเห็นนะแล้วก็แค่ขึ้นตรงนี้ปั๊บ
เออว่ะนี่ไง
ปั๊บ กระโดดจ้ำตรง
เออ
เออกระโดดจ้ำไปเลยคือไปเลยคือปลอดภัยหายห่วง้
นี้แล้วไม่เจ็บด้วย โอ จริงๆแล้วเราอ้วนหรือเปล่า
อ้วน
อ๋อหรือเราอ้วน <laughs> อันนี้ช่วยไม่ได้ทางกันช่วยไม่ได้
โอ้กูดี ทางเข้ามันอยู่ทางไหนวะ เนี่ยทางนี้ปะ นี่ เปิดได้ด้วย
ทางไหนอ่าเอาเปิดได้ด้วย
แล้วเปิดเองซะด้วย
ขึ้นลิฟต์ดีกว่านะน่าจะง่าย
เปิดแอร์ไหม
ชัวร์
เอ่ม ลิฟต์ใช้ไม่ได้วะ ขึ้นไปก็ได้ไหม
ยิ่งลิฟต์ใช้ได้ยิ่งไม่ควรเข้าไปเว้ย
จริงลิฟต์นี่ตัวแบบ dead end เลยไปไหนต่อได้อะขึ้นลิฟต์แบบไม่มีอะ
เราน่าจะเจอตอนเราเข้าไปในห้องเว้ยอันนี้คือตามหลักการเกมทั่วไปเลย ไม่ต้องกลัว
อ่า
ทุกคนเชื่อแดน เดี๋ยวแนะนำให้เลย
professional
เรียบร้อย อะไรทำ
อ่านี่ไงห้องคณิต
ขอเข้า
เห็นป่ะเห็นป่ะ
อะไรเนี่ยพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ฉันไปต่างจังหวัด
โอ้โหห้องนาฏศิลป์ปักเซก
กลับมาบรรลืนเอากุญแจห้องนี้ไปเก็บไว้ในห้องนาฏศิลป์ คุณครู
เนี่ยเรายัง
อ่านี่ไงห้องเฮ้ยนี่มันทัศนศิลป์นี่หว่า
นี่น่าสิอ่านหนังสือไปหรือเปล่าเนี่ยน้อง
<laughs> เฮ้
โอ้ยภาษาไทยภาษาไทย
ย เดี๋ยวกูจะดูล้ออ่าเจอแล้ว
อ่า
อ่า
อะไรอีกแหละ
อ้าวตลกกับมึงไหม
ผมฝากกุญแจห้องวิธีไว้กับห้องวิทย์ที่ตึกวิทย์นะครับพอดีพรุ่งนี้ไปสัมมนาต่างประเทศเหรอ
วิเหรอวะ
ต่างไหนวะ
จะบ้าตาย เฮ้ย
เออกูจะบ้าตาย ห้องวิทย์อยู่ไหนวะ
โดดได้ไหมเนี่ย
ก็
โอ้โหอยู่นู่น
ไปโดดฆ่าตัวตายแม่งเลย
ตึกตึกที่เราออกมา
แม่งอยู่นู่นเลย
ตึกที่เราจากมา
อ่าฮะนี่ไงโอ้เมื่อกี้ใครทีโพสวะ
อ๋อห้องอะไรนะ อ๋อ อะไร นี่ไงบ้าบอกแล้วใคร
พี่เบสที่เล่นบา
พี่เบส
พี่เบสนี่ไงพี่เบส
สจนหัวใจวายนี่ ไม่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 
เล่น เล่นบาสจน
โอ้
ไม่จริง
หัวใจวาย
มันต้องเป็นคนรักบ้านขนาดไหนกันเชียวอ่ะ อุ้ย พี่เบส
แล้วทำไมพี่เบสคือพี่พี่หัวใจวายไม่ใช่เหรอทำไมสภาพเหมือนแบบตกจากตึกวะ
พี่เบส
อย่ามาอยู่ด้วยกันไหม
ไม่อยู่เว้ยอยู่ทำไมวะ
บากะใครจะไปอยากอยู่กับคนดังงานแดน
บากาบากา
ต่อไปไปห้องดนตรี
วันนี้ดิว
มันไม่ให้หนีแล้ว
มาตรงนี้แล้ว
มันไม่ให้หนี
นี่เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดได้
ไฟเดอะแดน
มันอยู่ชั้นบนเลยนี่หว่า
เป็นเอ็กซิ
ใช่ไหม ห้องดนตรีอ่ะ
น่าจะอยู่ชั้นบน
ใช่
ไอ้ที่มันมี
นั่นนั่นนั่นเห็นปะ
แสงเล็กๆอ่ะ
ขาวๆ
เออ
เห็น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 
พี่เบส
แล้วเราก็จะเจอโดนไอพี่นั่นไล่ตอนนี้ยังไม่เจอตอนนี้ยังไม่เจอเชื่อแดน
มันไม่ใจดีหน่อยเหรอวะ
เราจะไปเจอตอนอยู่ด้านบน
เชื่อได้เชื่อได้
เราก็เป็นแบบศิษย์
โอ้โหเปิดได้
ศิษย์พี่ศิษย์น้องกัน
อยากอยู่กับมันด้วยกันเปล่ามันเป็นเกย์หรือเปล่าวะไอ้รุ่นพี่อ่ะ
อย่าบอกนะ ไม่ได้นะครับพี่เบสเอ้ยแต่ว่านี่มันปีพี่เบสตายไปกี่ปี
เฮ้ยทำไมมันอยู่ชั้นบนวะ ห้องปฏิบัติ
ก็นี่ไงเราต้องขึ้นบันไดจากทางนี้ทาง
อ๋อทางนั้นเหรออ๋อ
แล้วเราก็แบบกระโดดตาย
อาโย
ไอโยเอโอ
ห้องคอมพิวเตอร์
สวัสดีครับ
เดี๋ยวดูหลังให้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เบสมาพี่เบสมาเข้าห้องเข้าห้องเข้าห้องเข้า
พี่เบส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  พี่เบสพี่เบสเปิด
ไอ้ห้องแม่งล็อก
เข้าไม่ได้ด้วยเข้า
ประตูเปิดปิด
อู้
ไม่ได้ด้วย
ประตูใส่
อู้
เอ
ก่อน
อู้เออ
อ้าวพี่เบสจะ
อ
เออพี่เบส
ทำผมพี่
พี่เบสรุนแรง
อ้าวกูตาย
ชั้นสามชั้นสามทางทางรอดของเรา
อ้าวกูกูกูตาย
พี่เบสชอบซาดิสพี่เบสชอบเดินเข้าห้องหาห้องพี่
อ่ะอ่ะ
หาห้องที่เปิดได้ดิดิวเอาเดน
มาหาอยู่เว้ย
อันนี้ไงห้องปฏิบัติการ โอ้ เฮ้ยมันมาเหรอ มึงจะเงียบทำไมวะเด่น
เงียบ อิโล
อินโด
อินโล
อินโดอินโด
ใครเสียงใครเดินมาวะ พี่พี่เบสดิว
ดิวหรือเปล่า
เราอยู่ชั้นสอง
ไม่นะ
อ๋ออ๋อ
อ๋อนี่ไงดิวหรือเปล่าชั้นสองเนี่ยพอดีเลย
เดี๋ยวนะนั่นกูว่าไม่น่าใช่แล้วล่ะ
นี่ชั้นชั้นสองหรือเปล่าวะ
ไอ้ที่เดินผ่านไป
ไม่ใช่อยู่อยู่ชั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
สี่
ไม่ใช่อ๋อพวก <laughs> นี่ชั้นสามผมว่านี่ชั้นสาม
มันมามันมามันมา
คือเราแบบอยากรู้ทางนี้ไปไหนได้บ้าง
มันมาไอ้เด้เออ
กูไปแล้วลาก่อนเพื่อน
เอ้ามันไม่มีแอนิเมชันแบบฉากตายเลยเหรอ
ผมว่าตายเหรอ
เอออันนี้เปิดโอ้ยพี่เบสดิววิ่งเลย
อ๋อมันต้องเป็นประตูขาวที่
วิ่งเลยดิว มันอยู่ในห้องนั้น
ผมว่าไอ้ชั้นอยู่ชั้นไหน
โอ้
ดิวไปเข้าไปมึงเข้าไปทำไมดิว บายละบาย ห้องนั้นเอ้ยนี่ห้องคอมพิวเตอร์
เราเราทำไงต่อเนี่ย
เปิดไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้เรารอด
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
นี่
ฮะ
ว้าว
เฮ้ย
ได้กุญแจแล้ว
โอ้
โอ้กูสาห์เจอพัก
อะไรอุ้ยโทษ
เอาโอ้โหอ๋อคือวับมาเนี่ยเหรอ
ไอ้เหี้ย
ตกใจ
กลับไปห้องเอ้ยกลับไปตึกเดิม
ตันไปไม่ได้
กูไประบาย
มันรู้มันรู้
เอ้ยอย่า ไปดิไปแล้วใครอยู่ไปก่อน
speedrun ไประบาย โอเคปลอดภัยเว้ย อู้
โอ้ยปลอดภัย
อ๋อ
กว่าจะได้มา
โอ้โหกูจะได้มา
แทบแย่เลยนะเรา
เอาปิดเลย
ว่ากุญแจปลอมใช้เส้นยาไปเปิด
กุญแจจริงเหรอขนาดนี้
ตลกกับมึงไหมกูตลกกับมึงไหม
โอเคมาถึงละ
โมด
เปิดเลยแล้วกัน
เช็คก่อนเปิดเปล่าเช็คให้ชัวร์ ห้องแบบนี้เนี่ย
อุ๊ยโอ้โห ปาดโท
ทำอะไรอยู่ครับพี่พี่ทำอะไรพี่ชื่ออะไรอ่ะ
มันมันมันแน่นจัง ทำไมทำไมแน่นขนาดนั้นนะ
<laughs> นี่ นายก็คิดเหมือนฉันใช่ไหม บี หนึ่ง
ฉันคิดเหมือนนายเลยละวีสองไม่ชี้ด้วยเหรอ
อ๋อกุญแจ
ใจเย็นดิวนี่มัน
ขอบคุณครับ
เอ้ยเขาใจดีดิแสดงว่าใจดีเว้ยใจดี
นี่มันตัวละครใน Roblox นะดิว bro calm down
if it ถ้า if there is a hole there is a way
มองชี้เลยแป๊บนึงขอเก็บภาพทำปกคลิปก่อน
โอ้มัน โอ้มัน มันมันแน่นจริงนะเนี่ยเราไม่ได้พูดเล่นเลยเราถ้าแบบเอาอะไรมาคลุมหัวใช่ป่ะคือแบบโอเคเลย
ดิวเราเราแป๊บนึงดิวเราแป๊บนึงเราเก็บภาพปกคลิปอยู่
โอเคโอเคโอเค
ไป
เดินดูด้านนอกให้เดินดูด้านนอกให้
ไม่ได้มีแล้วเหรอ
ขอบคุณครับพี่สาวพี่สาวเบิ่มเบิ่ม
ไปละ อ๋อมาห้องคณิต
อืมรู้สึกว่ามันอยู่ใกล้กับห้องนั้นเลยนะเนี่ย
เดินเข้ามา
เอ๊ะใครวะ
เฮ้ย โอ้ ผีมีหลายตัวจังวะ
เอาล่ะ คลาสสิกโรงเรียนไทย
โอ้
อะ
นั่งลงสิ
ไอ้อย่าบอกนะว่าทำโจทย์คณิตศาสตร์อะตลกกับมึงไหม
ผม มาเอา
<laughs>
กุญแจ
ผมมากุญแจครับ
ครับ
โอ้ ไม่นะแป๊บนึงเตรียมเครื่องคิดเลขแป๊บนึง
เอานี่ไงถูมือเล้ย
โอ ชิต
What the
เด็กดื้อ
โจทย์สำหรับเด็กดื้อ
hell
มันง่ายทีเดียวลองทำดูสิแล้วเธอก็จะได้ของที่ต้องการ
ดีนะเราชอบดีแบบครูให้พี่ครูให้ challenge
โอ้โหอะไรอะไร
เออ เออ
What ใจเย็นเก้าบวก
ห้าหกเจ็ด
<laughs> คณิต
ดี
โอเคถูก ต่อไปอ่าฮะ ตึงตึง
กูผิดกูผิดกูเลยไอ้เหี้ย
เอากูผิดเหรอเนี่ยกูคิดแล้วผิดเหรอไอ้เหี้ยตายคู่เลย
กูผิดกูผิดเหมือนกันโอ้โหหยิบกุญแจมาให้จากตรงนั้นเลยเหรอขอบคุณมากเลยครับ
โอเคถูกสวย
รอ รอด้วยดิวะผิดที่หยุดเนี่ย
<laughs>
<laughs> skill issue อ่ะ
เอาเยี่ยม หลัง
skill issue อ่ะ loading โอ้โห low betting auto player
นี่รางวัลของเธอโอ้โหล้วงในปากเลย
โอ้ยสิบห้าคูณสองสามสิบ
เอ้ยแดนโอ้โหอยากเห็นแดนบวกเลขจังเลยครับ
แอนิเมชันทำดีเนี่ย
ไม่แล้วแล้วแล้วผิดผิดข้อแรกอะข้อข้ออื่นง่ายหมดเลย
สาเหตุที่ผมทำไมไม่เรียนหมอ
เออเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เนี่ยโอ้ถึงแล้วเว้ย กลับไปหาพี่รปภดีกว่า
เอ้ ย โจทย์ยังง่ายอะผิดไปสี่รอบอะ
เรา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 เห็นแล้วเดี๋ยวที่รปภคอหักแน่นอน
โอ้ชิต
กลัว
เออแม่งรปภที่อะไรให้มัน
โดนเซเก๊กไปแล้วเหรอ
โดนพี่บาสเล่นไอ้พี่เบส
เราต้อง
เกโหดวะพี่
เออ
พี่ยาม ผมได้กุญแจมาแล้วนะเป็นยังไง
ผมได้กุญแจแล้ว
อ่
ล่ะครับ
นะพี่ยาม
า
พี่ยาม
มาอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เออ
อ่า
เออ ไม่นะ ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วสิ
ใช่แล้ว
ปีน
เสียงดูไม่เสียงดูไม่นั้น
ปีนไอ้โง่
มีกุญแจแล้วใช้มันเถอะล็อกเลย
มาโยแล้ว
เออ
มันเจ็บเจ็บเดียวไง
รอดแล้วใช่ไหมวะ
หลอดแล้วใช่ไหมวะ อุ้ย
เวรแล้ว
มันอยู่ที่ไหนของประเทศไทยเนี่ยผีมันเฮี้ยนยังวะ Among Us
อ่ะฟังกูเสือ เจอเดิน
กูเข้าท่อน้ำวะ
โดนลาก
ผีเกโหดเนี่ย
โอ้นักเลยนักเลย ทันแนล
อยู่ที่ไหนเนี่ย
โอเคเปิดไฟดิทำไมมันมืดจัง
ไปแล้วละ เราต้องไปเปิดหมุนวาล์วเหรอ
แล้วเทียนอะไรมันส่องไปด้านหน้าแต่ด้านหลังมันไม่ส่องวะ
เออแม่งมืดหมดเลยวะไปทางไหนดีวะ
ตัวบังอีกไหมตัวบังไงสมจริงไงสมจริง
เออตัวบังเนี่ยเออดี
ไปทางนี้แล้วนะขวาไล่ซ้ายกับปีไปขวาเลย
ขวาร้ายซ้ายอับปีไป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 ซ้ายดิชอบเราชอบอับปีอ่ะ
โอ้ โอ้เออ
มึงแหละเอ้ย
ไม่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 
อะไรมีอะไรอ่ะเอ้า
<laughs> แม่ง double kill ไอ้แทนมึงยืนโง่ทำไมวะเนี่ย เฮ้ย
ไม่รู
ชิบหายแล้วดิ้วดิวช่วยกูด้วย เฮล
ตาย
อย่า
บ๊ายบาย
อย่า
บ๊ายบาย
อย่า ดิวไป
ก็แบบไม่บอกกันเลยว่าคืออะไรอ่ะก็แบบ
เออ
ไม่รู้เรื่อง
มันไปเห็นกับประมดสองคนอ่ะแล้วแบบมองตาก็รู้ใจ
ไอ้เหี้ยมึงโดนผีเกย์โหด
กูก็ยังโง่อยู่
เนี่ย
ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นมุมอ่ะขึ้นมุมอ่ะ
อ๋อนี่อ๋อเนี่ย สวยป่ะ ไอ้ช่วยด้วยกูปีน <laughs> ไอ้อ้วนคนนี้ไปไม่ได้อ๋อมันเป็นที่หลบแล้ววาวมันอยู่ไหนวะ
นี่ไงนี่นี่ว้าวว้าว
อ๋อเนี่ยเหรออ๋อ ว่าดิวดิววาวมันจะอยู่แถวแถวมุมนะดิว
อ๋อ
ที่มันยืน
อ๋อเดนเจอหลายอันแล้วเว้ยแต่ว่าแค่นั้น
ยืน
ไม่รู้ว่าต้องปิดวาล์วไม่ได้อ่านเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วอันสุดท้าย
สวย
เปิดแล้วกูเปิดเลย
เปิดเลย
ฮะไอ้กระจอกเลย
เย็ด
จบสักทีเว้ย
อ้าวน้ำไหลพวกกูตาย
<laughs> แล้วกูหยอกไงเนี่ย อ้าว What
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อะไร มันทำอะไรวะ
เมื่อกี้มันใช้พลังฟอร์ส
มันต้องการอะไรจากสังคมอ่ะให้เรามาเปิดเปิดวาล์วปิดวาล์วเนี่ย ฮะ
What the fuck Get a ladder หาบันได
โอ้น้ำขึ้น
ทำมันได้เหรอ
นี่ไงบันได
นี่ทางออกเหรอวะ
นี่ไงเอาได้แล้วเนี่ย
อ้าว
ไหนเดี๋ยว
อ่านี่ไงดิวขึ้นไปละ
What
อ่ะง่ายจัง อ่ะโอ้
part สาม
ไม่เบิร์ด
กระจอกเลย ขออะไรที่มันน่ากลัวน่ากลัวกว่านี้ได้ปะ โอ้โอ้ไม่น่า
อ้าวแล้วทำไมขึ้นมาที่โรงเรียนอีกแล้ววะ
ถึงบ้านแล้ว
ออกถึงบ้านแล้ว
นึกว่าจะไม่ได้กลับซะแล้ว
เฮ้ยบ้านเหรอ นี่บ้านเหรอ
ทำไมเสียงเป็นงี้ไม่เห็นเข้าใจเลย
<laughs> เสียงใสไง หาฟู
เสียงขาวอ่ะเสียงขาวน้อง
อย่างนี้คือแบบคือมึงเพิ่งหนีมาจริงๆใช่ไหมคือแบบผีหนีผีสองตัว
กลับมาแล้วนะแม่
เอาแล้วอย่าบอกนะ
อ้าวลูก
อ๋อแม่ดูปกติ
ๆเอ
กลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วเหรอ
ทำไมลูกมอมแมมจัง ไปทำอะไรมา
เอ่อไม่มีอะไรครับแค่ฝนตก
เอ้ยไม่บอกไปเถอะหนีผีโดนผีหลอกมาเนี่ย
กูนะบอกแล้วหนีผีมา
จ้า ขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวนะ
ครับแม่
ครับแม่
ข้าวอะไรป่านนี้ เอ๊ะอะไรอ่ะ
แม่ทักเดี๋ยวแม่ทักแน่นอนพาใครกลับมาด้วย
โอ้โห
อ้าว
ซีดเลย
ผิดสูตรผิดสูตรไม่ถูกต้อง
ไม่คือเราเราลงมาก่อนไงแล้วแต่เดี๋ยวแม่ถามว่าใครยืนหน้าบ้านอยู่อะลูกพาเพื่อนเข้ามา
นะ
ลูกกับน้ำกับใครอ่ะวันเนี้ย
เดี๋ยวแม่พาเพื่อนเข้ามา
มาลูกมากินข้าว
เฮ้ย
มากินข้าวทำไมหลอนยังวะ
กินหนอนแน่นอนกินหนอนแน่นอน
อุ้ย
เดาเดาไปเรื่อย
เออน่าจะเป็นหนอนปะ
ใจเย็นไอ้หนุ่ม
ผมไปนอนแล้วนะครับ
อ่า
เฮ้ย
ฝันดีนะครับแม่
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นวะ
ว่าเดาผิดหมดเลย
จ้า ฝันดีนะลูก
เฮ้ยมันเมื่อไหร่มันเมื่อไหร่มันจะเมื่อไหร่มันจะหลอกกันมาหลอกให้เราปล่อยกาด
ไอ้หนุ่มไหว้พระก่อนนอนด้วย
ชัวร์ชัวร์ใต้ใต้เตียงใต้เตียงเช็คยังฝนตกหนักแบบนี้
ไม่กลัวผีมามึงไม่ไหว้พระก่อนนอน
มันตามมาแน่เลย มันไม่ไหว้พระเหรอ
เอออะไรแดง
มึงตื่นที่อะไรป่านเนี้ยฝนตกอย่างสบายเลย
เฮ้ย ฝนฝนเลือดเหรอ อ้าว
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
What the heck
ๆตามมาด้วยเหรอ
แต่นี้เนี่ยมึงปล่อยให้กูออกจากท่อน้ำได้ไงวะ
ฮะ
เออมันมันโง่จริงๆอ่าจบแล้ว
หกโมงเย็น
นี่ไงมีคนมายืนรออยู่หน้าบ้าน
มันตามมาไง
เออ to be continue
ติดตามชมตอนต่อไป โอเคนะก็จบไปแล้วนะครับเกม Roblox Map 6 P.M. นะให้ดูมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันหน่อยนะมันเป็นกำลังใจให้กับผมจริงๆเลยในการอัดคลิปอะไรพวกเนี้ย ใครมีตรงไหนอยากบอกอยากคุยหรือมีเกมมาแนะนำก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้แหละแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ